iPhone กำลังมีชีวิตชีวา Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ลับนี้ใน iOS 26 ที่ช่วยให้เครื่องอยู่ได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเปิด Low Power Mode อย่างยากคือ Adaptive Power แบตเตอรี่คือเรื่องที่คนใช้ iPhone มีความสำคัญอย่างยิ่งมีเวอร์ชันล่าสุดของ Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ลับสำคัญที่ช่วยให้เครื่องอยู่ได้นานขึ้นมันเรียกว่า Adaptive Power คือ Adaptive Power อย่างไร ฟีเจอร์นี้อยู่ใน Settings Battery Power Mode ถูกออกแบบมาให้เป็นเพื่อนกับการใช้งาน iPhone ที่เป็นการใช้งานเพียงพอมันไม่ลดประสิทธิภาพหรือปิดฟีเจอร์หลักของระบบเหมือนกับ Low Power Mode Apple อธิบายว่าระบบจะปรับจูนเล็กน้อยเมื่อได้รับคำแนะนำว่าคุณใช้พลังงานมากกว่าปกติตัวอย่างเช่น ลดความสว่างหน้าจอลงนิดหน่อย ชะลอการทำงานเบื้องหลังบางอย่างให้ใช้พลังงานน้อยลง การปรับจูนนี้เกิดขึ้นอย่างเนียนๆคุณแทบไม่รู้สึกว่าระบบกำลังช่วยประหยัดแบต ต่างจาก Low Power Mode ยังไง Low Power Mode จะปิดฟีเจอร์สำคัญหลายอย่างเช่น Refresh แอปเบื้องหลังหรือแอนิเมชันบางส่วนทำให้การใช้งานดูหน่วงลงแต่ Adaptive Power จะเลือกจูนเฉพาะส่วนที่จำเป็นเพื่อรักษาประสิทธิภาพสุดๆไว้พร้อมยืดเวลาใช้งานออกไปอีกหลายชั่วโมงในวันที่แบตถูกใช้งานเพียงพอ แม้ว่า Apple ไม่บอกตรงๆว่านี่คือฟีเจอร์จาก Apple Intelligence แต่ Adaptive Power ก็ใช้ระบบตรวจจับการใช้งานแบบเดียวกันทำให้มันเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ใช้ได้และเปิดการปรับแต่งแบบอัตโนมัติเมื่อจำเป็น ใช้ได้เฉพาะ iPhone รุ่นใหม่ Adaptive Power รองรับเฉพาะ iPhone รุ่นที่มีชิป A17 หรือใหม่กว่าได้แก่ iPhone 17 Series iPhone 16 Series iPhone 15 Pro Pro Max iPhone Air รุ่นเก่ากว่านี้จะยังไม่มีตัวเลือกนี้ในเมนูแบตเตอรี่ Adaptive Power ช่วยให้แบตอยู่ทนขึ้น Adaptive Power เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้แบตอยู่ทนขึ้นโดยไม่ต้องเสียประสบการณ์การใช้งานมันเป็นการเพิ่มความสามารถให้ระบบในการปรับจูนแบบอัตโนมัติ และเป็นเหตุผลที่คนใช้ iPhone รุ่นใหม่จะได้เปรียบในเรื่องนี้ด้วย คำแนะนำเคส iPhone 17 UNIQSU สัมผัสเสมือนไม่ได้ใส่เคส https://www.iphone-droid.net/go/unique-su-26793f/ 890 บาท UNIQ Clario เรียบหรูรักโลก Re-Earth Recycled Plastic https://www.iphone-droid.net/go/unique-clario-504880/ 990 บาท UNIQ Life Pro Extreme ใสชัดกันกระแทก https://www.iphone-droid.net/go/unique-lifepro-extreme-dd0147/ 990 บาท UNIQ Combat แกร่งขั้นสุดกันการตกได้สูงถึง 4 เมตร https://www.iphone-droid.net/go/unique-combat-1fa3/ 1,190 บาท UNIQ Service เคสใสพร้อมขาตั้งหมุนได้ 360 องศา https://www.iphone-droid.net/go/unique-service-782a37/ 1,490 บาท